มาสัมพุทธัสสะ
ขออนุโมทนาสาธุนะคะสำหรับทุกท่านที่มีศรัทธา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาร่วมซุ้มเทวาลัยพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชลบุรี
ธัมมังสรณังคัจฉามินิ
หลายๆคนมีข้อสงสัยนะคะว่า
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทำไม ซุ้มอาจารย์แม่โจ๊ก
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต้องท่องนะโมสามจบ และอาราธนาศีลห้านะคะ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊กอยากบอกทุกคนนะคะว่า
ตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตามที่ได้สรรเสริญ ก็คืออาจารย์แม่โจ๊ก
ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นับถือศาสนาพุทธ แต่รักเชื่อมั่นศรัทธาพระมารดา
ตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เพราะท่านนำพาให้เดินตามคำสอนพระพุทธเจ้า
รับศีลห้าพร้อมกันนะ
ท่านมาให้อาจารย์แม่โจ๊กและศิษยานุศิษย์ทุกคน
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
รักษาศีลห้า และบูชาพระพุทธเจ้า
อทินนาทานา
สิ่งนี้เป็นการที่เราได้แสดงถึง
เวรมณีสิกขาปะทังสมากาเมสุมิจฉาจารา
คำสอนของพระองค์ ที่นำพาให้เราทำความดี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไม่ได้ให้ ลงทรงหรือว่าบ้าบอเหมือนที่ทุกคนเข้าใจ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ในมุมมองของความศรัทธาความเชื่อของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน
สุราเมรยมัชฌะปมาสถานา
แต่สิ่งที่อาจารย์แม่โจ๊ก
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
และศิษยานุศิษย์ ของพระมารดาพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
ให้ทุกคนหลับตาหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ
ท่านทรงมา นำพาให้ทุกคนทำความดี ลดละสละกิเลส และหันมาเสียสละบูชาด้วยศรัทธา ไม่ให้โลภไม่ให้หลง ให้มีสติ แม้แต่การที่เราเดินทาง สายธรรม สายเทพ คู่กัน อาจารย์แม่โจ๊กมีความศรัทธาในธรรมะของพระพุทธเจ้า และศรัทธาในบารมีของเทพเจ้าทุกพระองค์ เพราะ เป็นเส้นทางแห่งการสร้างกรรมดี ไม่ว่าเราจะเดินทางใดนะคะ หากเรามีความศรัทธา
เรื่อย 9 ครั้ง
เรามีความเชื่อในกรรมดี ทุกเส้นทาง
รับจำไม่พอจับด้วยกันนะอย่าให้รูปร่วงนะ
ไปถึงเป้าหมายเดียวกันแต่เป็นเส้นทางของแต่ละบุคคลที่จะเดินทาง
จับด้วยกัน
บนเส้นทางแห่งกรรมดีนะคะ ไม่ว่าเดินทางใด ทุกคนต้องให้เกียรติให้ความเคารพในศรัทธาของ แต่ละบุคคล ไม่ลบหลู่ ไม่ดูหมิ่น ไม่ว่าร้ายทำลายกัน ทุกเส้นทางล้วนเป็นเส้นทางแห่งกรรมดี เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ
ทางจิตนะท่องไปครบ9 ครั้งและสรรเสริญพร้อมพระมารดานะ
อาจารย์แม่โจ๊กขอ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
พร้อมอาจารย์แม่นะข้าพเจ้า